แคปชั่นไม่รู้แคปสุกี้แห้งคั่วไข่ใส่หมูมาแน่นอน
ว่าค่ะ
แคปหมูแคปหมีแคปวันนี้เรามาทำสุกี้คั่วไข่จ้าจ้า
ไข่ดาวน่ากินมาก หรือจะเปลี่ยนเมนู
เมนูนี้แคปมาดูหน่อย
อย่างนี้มันต้องขยี้ให้หนัก ขยี้ ขยี้
รักมาก อร่อยมาก ปึ๊บปึ๊บ พอกรุบ พอกรุบ
จ้าดา นี่นะคะ สุกี้คั่วไข่ของเรานะคะ อาจจะไม่คั่วเท่าไหร่นะจ๊ะ แล้วแต่ฟีล
พิวพิวพิว
เส้นนุ่มมาก
อร่อย
เปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงนะจ๊ะ อันนี้ต้องใช้มือเป็นโต๊ะแทนนะคะ เราทิ้งให้มันไหม้นิดนึงอะ มันเลยหอมกระทะมากเลยอะ อร่อยเพราะน้ำจิ้มสุกี้ ต้มไข่อร่อยมาก หมูชิ้นใหญ่มาก ต้องตัดกินนะ อร่อยมากทุกคน
ไปแล้วจ้า